ทีนี้มาในเรื่องของสายไฟนะครับ ก็จะมีสาย DC ครับ ที่จะต่อจาก เบรกเกอร์ เข้าไปที่ตู้ solar charger นะครับ ก็จะไปทีละ step เลยนะฮะ เส้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเส้นบวกนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบ ก็เป็นฝั่งของโซลาร์เซลล์ก่อนนะฮะ ผมก็ใส่ขั้วบวกเข้าไปก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ เส้นถัดมานะครับ ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ เบรกเกอร์ยัง off อยู่นะ อ่า แล้วก็เอาขั้วลบนะครับ ต่อสายจากเบรกเกอร์ไปก่อนใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ลองดึงดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่ามันอยู่ไหม เพราะบางทีมันหลอกเรานะฮะ เหมือนมันจะอยู่แต่จริงๆมันไม่อยู่ฮะ หลุดมาเลยก็มีครับ เส้นถัดมานะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ จากเบรกเกอร์แบตเตอรี่ ก็เอาขั้วบวกใส่เข้าไปก่อนครับ สำหรับผมมันเป็นทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะฮะ นะครับให้ดูให้ตรงแค่นั้นเองนะฮะ อย่าผิดนะครับ ผิดคือพังนะฮะ ขันให้แน่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวก ขั้วลบนะฮะ ชัดเจน ผมก็เอาขั้วบวกใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะฮะ ให้แน่น แล้วก็ลองดึงดูสักนิดนะครับทีนี้ก็เป็นขั้วลบนะครับ ขันให้แน่น รึบ นี่ นะ จริงๆก็ควรดึงสักนิดนะฮะ ก็ดูให้ตรงนะครับ จากเส้นที่จาก terminal แล้วก็มาจากเบรกเกอร์นะครับ ก็มาเข้าที่ ขั้วลบของแบตเตอรี่ ของตู้ charger นั่นเองนะฮะ แล้วก็ขันให้แน่นฮะ แล้วลองดึงเหมือนเดิมฮะต้องดึงทุกเส้นนะ พูดกันง่ายๆเถอะ เพราะบางทีถ้าไม่ลองดึงแล้วก็เรียบร้อยฮะ ทีนี้ก็จะเป็นเส้นของ เอ่อ เอส เอส อาร์ นะครับ Solid State Relay นะฮะ ผมก็จะ สอดเข้าไปในรูปแบบอย่างนี้เลยนะครับ สายต่อให้ตรงขั้วนะฮะ อันนี้มีผลนะครับ ต่อให้ถูกขั้วก็ดีนะฮะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นแผงวงจรไปควบคุมไตแอก เอ ซี อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาต่อเข้าที่ DC load นะฮะ ของตู้ charger นะครับ ก็ขั้วบวกลบชัดเจนนะครับ ต่อให้ถูกแค่นั้นเองฮะ เมื่องาน DC นะครับ ที่จะต่อเบรกเกอร์เสร็จสิ้นลงไปแล้วก็มาเรื่องของ AC นะครับ นี่คือมิเตอร์วัดไฟ AC นะครับ ที่ผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้เพื่อจะวัดไฟออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ข้างหลังนะฮะเขาก็จะมีไดอะแกรมบอกไว้นะครับ ว่าอะไรต่อกับอะไรนะฮะ ก็จะมีพอร์ตบอกอยู่นะครับ และนี่ก็คือ เอ่อ ซี ที coil นะฮะ ที่ไว้สำหรับคล้องคล้ายๆ grip amp ครับ ไว้คล้องกับโหลดนะฮะ เอาสายโหลดสอดเข้าไปลักษณะนี้เลยนะครับ นี่คือสายเซ็นเซอร์เขามีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เอาไว้สำหรับต่อเข้ากับช่องนี้นะครับเขาจะมีช่องอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นปลั๊กสี่เหลี่ยมๆเล็กๆนะฮะ เอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ต่อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปวัดกับตัวอินเวอร์เตอร์ข้างๆนะฮะ สายผมจะต่อประมาณนี้เลยครับ ค่อมไปกับขนานไปกับสายโหลดที่จะเอาไปใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ ต่อออกจากเบรกเกอร์มาผมก็จะเอามาร้อยกับ ซี ที coil แล้วก็ออกไปหาปลั๊กนั่นเองนะฮะ นี่คือลักษณะการต่อนะครับ สายสีฟ้านะฮะก็จะเป็น neutral นะฮะ ผมก็จะเอามาเข้าช่องที่หนึ่ง ออกช่องที่สองไปหาชิโน timer ข้างบนนะครับ จากชิโนออกมาปุ๊บไปเข้าเบรกเกอร์ นะครับ แล้วก็ออกด้านบนนะฮะ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ เส้นสีดำก็เช่นกันนะครับ สีดำเนี่ยผมจะต่อไปหาชิโน timer โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ออกมาเข้าเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ออกไปหาโหลดนั่นเองครับ ออกมาหาบล็อกปลั๊กตัวนี้นะครับ ผ่านคอยนะครับ มาหาปลั๊กนะฮะ ในรูปแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใช้งานนะครับ อ่าส่วนนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ที่ต่อจากตัวมิเตอร์นั่นแหละครับ แล้วผมก็เอามาเหน็บไว้ตรงอินเวอร์เตอร์นะ ใช้คำว่าเหน็บไว้นะฮะ เอามายัดไว้ซุกๆไว้นะครับ ก็แต่ก็วัดได้นะฮะ อุณหภูมิก็ออกมาใช้ได้อยู่นะครับ และนั่นก็คือสายนะครับที่ผมต่อออกมาเผอิญว่าผมมีอยู่ที่เหลืออยู่นะครับ เป็นสีเดียวกันนะ เป็นสีน้ำตาล ผมก็เลยเอาเทปพันสายไฟไปพันแทนสัญลักษณ์ว่าเป็นนิวตันนะฮะ ใช้คำว่างกอีกแล้วนะครับ ก็จากเบเกอร์ลอยออกมานะครับ อันนี้สายลาย อืม โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะดึงทั้งสองเส้นนะฮะ ลงมาที่ อ่า บล็อก แต่จะมีสายลายนะครับ ที่ผมจะต่อผ่าน ซี ที Coil ของมิเตอร์ตัวสีดำๆเนี่ยนะครับ ที่เป็นดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ไปเข้าไปหา อ่า เต้ารับ เขาเรียกว่าตัวปลั๊กที่จะต่อไปใช้งานนะฮะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งปลั๊กไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในส่วนของตัวสายนะครับ ผมร้อยจาก ซี ที Coil เห็นไหมครับ ต่อมาจากเบเกอร์ แล้วก็ร้อยเข้า ซี ที Coil นะฮะ แล้วก็มาหาตัวปลั๊กที่จะต่อไปใช้งานนั่นแหละครับ นะฮะ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาดำเนินการวัดไฟนะครับ วัดว่าแต่ละสายที่ผมต่อเนี่ยมันถูกต้องไหมนะฮะ สาย N สาย L เนี่ย แล้วก็เราจะต้องวัดให้ชัวร์ด้วยว่ามันสองสายเนี้ยที่เราต่อเนี่ย มันมีส่วนไหนไปชนไหม ไปชนกันไหม หรือว่ามาต่อกันอยู่ไหมนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้โอห์มปี๊ดนะฮะ โอห์มที่มีเสียงเนี่ย คือวัดย่านที่มีเสียงนะครับ เพื่อจะดูว่าจุดไหนที่เราต่อแล้วมันมีการลัดวงจรไหม หรือว่ามันต่อถูกไหมนะครับ อันนี้คือเป็น เป็นการ make sure ของผมเองนะฮะผมก็หาจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ จนได้จนครบแล้วถูกต้องแล้วนะครับ ก็ทีนี้จะเอาแผงขึ้นกัน อ่ะเอาละครับ ก็นี่คือแผงโซล่านะครับ ก็ยี่ห้อตามนี้นะฮะ ส่วนกำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ห้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะฮะ ก็เป็นแผงเดี่ยวนะครับ มีสองแผงนะ สองแผงก็คือจะเอามาอนุกรมกันนั่นเองนะฮะ ก็ต่อแผงนะครับ วี โอ ซี อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ วี โอ ซี นะ โวลต์ลอยนะ เกือบ ห้าสิบ โวลต์เลยนะฮะ แต่ถ้าดึงไปใช้แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะฮะ สี่สิบจุดแปดศูนย์ โวลต์นะครับ short circuit เนี่ยคือเอาสองเส้นมาชนกันแล้ววัดนะฮะ จะอยู่ที่ สิบสาม นะฮะ สิบสาม แอมป์กว่าๆเลยนะ นะฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปต่อสายข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปปลดสายตัวนั้นออก เพราะว่าเมื่อกี้ผมจำแล้ววัดนะฮะ วัดว่าถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมต้องปลดสายตัวนี้ออก โอเค อ่าสองเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นระหว่างแผงที่หนึ่งกับแผงที่สองนะฮะก็คือจะเป็นเส้นบวกของแผงที่สอง มาต่อเข้ากับขั้วลบแผงที่หนึ่ง นะฮะแล้วก็ดึงอีกสองเส้นที่เหลือเนี่ยคือเอาไปใช้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลงไปย้ำหัวสายข้างล่างก่อนก่อนที่มาเสียบบนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับอ่าหลังจากที่ปลดปลั๊กข้างบนแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มดำเนินการจ้ำนะฮะ หัวสาย เอ็ม ซี สี่ ตัวนี้นะครับ เข้ากับสีดำกับสีแดงเนี่ยนะฮะขั้วบวกขั้วลบนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเป็นขั้วบวกเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะต้องเป็น ตัวผู้นะฮะ ส่วนขั้วลบก็จะต้องเป็นตัวเมียนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือ ขั้วลบ นะฮะอันนี้จะเป็นขั้วบวก นะครับเปรียบเสมือนอ่า สองเส้นนี้มันมาจากแผงแล้ว มันจะเหมือนกับปลั๊กแผงข้างบนนะฮะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมขอเวลาย้ำสายสักครู่หนึ่งนะครับ
Twelve seconds later.
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสายนะครับสองเส้นก็ ตัวเมีย นะครับก็จะเป็น ฝั่งของสายนะครับจะเป็นตัวเมียนะครับเพื่อที่มาเสียบกับตัวผู้ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ขั้วบวกก็จะเป็นตัวผู้นะฮะสองเส้นนี้คือมาจากแผงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อปลั๊กข้างบนนะฮะช่วงเวลานี้สักประมาณหกโมงเย็นแล้วก็ ความอันตรายมันก็จะน้อยลงนะฮะเพราะว่ากระแสกระแสเนี่ยเออแรงดันเนี่ยมันอยู่ที่เก้าสิบโวลต์นะฮะแล้วก็กระแสอยู่ที่สิบสามแอมป์ก็ดูดได้แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันฮะ โอเค นะฮะทีนี้ พอเราย้ำสายข้างล่างเสร็จแล้วนะฮะก็จะมี สองเส้นข้างบนนี้นะครับ เส้นนู้นเนี่ยคือผมต่อไปใช้งานนะฮะส่วนอ่า เส้นคู่หน้าเนี่ย เราก็จะจ้ำเข้าหากัน โอเคตอนนี้ สองแผงเนี่ยเราอนุกรมกันเรียบร้อยนะครับแบบสมบูรณ์แบบแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดปลายสายที่เราไปย้ำไว้สักครู่เมื่อกี้นี้ว่าไฟออกเท่าไหร่แต่ว่าช่วงเวลานี้ก็ ไม่มีแดดแล้วนะฮะความอันตรายของกระแสไฟฟ้าก็จะน้อยลงนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิด รับแดดดีๆเลยเนี่ย สองแผงนี้มันจะจ่ายอยู่ที่ประมาณเก้าสิบโวลต์นะฮะ เก้าสิบโวลต์เลยนะ วี โอ ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยความอันตรายมันจะค่อนข้างที่จะ เริ่มจะมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องเลยต้องมาต่อสายแล้วก็ย้ำ ย้ำเสร็จแล้วแล้วก็มาต่อสายในช่วงเวลาสักประมาณหกโมงเนี่ยแหละฮะกำลังดีครับ อ่ะโอเคทีนี้กลับมาที่หน้าแผงนะครับเอ่อตัว แผงไฮบริดนะฮะทีนี้เนี่ย เราจะมาเริ่มวัดไฟกันดูว่า นะครับว่า แรงดันมันจะได้ไหมนะครับ เริ่มจากนะฮะขั้วลบ เข้าไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยขั้วบวกนะครับ ผมมือเดียวนะ ก็จะจะลำบากนิดนึง โอเค ตอนนี้ผมจับสายมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงดันตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด โวลต์นะฮะ นี่ขนาด หกโมงเย็นแล้วนะ ไม่มีแดดแล้วนะครับ ก็ เจ็ดสิบเอ็ด โวลต์ อันนี้คือโวลต์ลอยนะครับ โวลต์ลอย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปต่อโหลดใช้งานเนี่ย มันก็ความอันตรายมันก็จะน้อยลงนะฮะ ตอนนี้มันก็เหมือนกับว่ามีแรงดันจริง แต่ว่าไม่สามารถที่จะไม่ไม่สามารถที่จะดูดเราได้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเสียบกับตัวเบรกเกอร์ แต่ผมยังไม่ on นะ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมยังไม่ได้ต่อนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดไฟกันว่าเราต่อถูกขั้วไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้สายผมต่อกับ charger แล้ว การที่เราจะต่อแผงลงไปได้เนี่ย เราจะต้องต่อแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้ charger รู้จักแบตเตอรี่ก่อนนะฮะแบตเตอรี่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นตะกั่วกรดนะฮะ เป็นแบบน้ำนะฮะ ที่บอกว่าใช้กับอินเวอร์เตอร์ สี่ เค ตัวนี้มาสัก สองถึงสาม ปีแล้ว ผมใช้ในกรณีที่ backup ไฟดับนะครับ ผมใช้เป็น DC Generator เห็นไหมฮะ เอาเครื่องยนต์ไปปั่นไฟลงแบตแล้วดึงอินเวอร์เตอร์ดึงไปใช้งานนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่สายนี่นะครับ ผมจะลองเสียบดูเลยนะฮะ นั่นก็คือนะฮะ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ลบเข้ากับบวก จิ้มลงไปแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็บวกเข้ากับลบด้านล่างนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองวัดไฟดูว่ามันตรงไหม ตรงขั้วไหมนะครับ แต่ผมยังไม่เปิดเบรกนะ ขั้วลบกับบวกนะครับ เซิร์ชต่อคอมกับเบรกเกอร์แผงนะฮะ มาขนานกันไปเลยนะครับ วัด โอเคฮะถูกต้องนะครับ ไม่มีขึ้นลบนะฮะ ถ้าขึ้นลบนั่นหมายความว่ากลับขั้วนะ นี่ผมลองกลับขั้วดูนะครับ โอเค ถูกต้องนะฮะ ทีนี้สีดำนะครับ บวกลบเหมือนเดิมนะครับ จิ้ม โอเค ถูกต้องนะฮะ ข้างล่างแน่นอนครับ ยังไม่มีไฟนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ยกเบรกเกอร์ขึ้น เบื้องต้นเมื่อเราต่อมาประมาณนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราอยากเช็คว่ามันถูกขั้วจริงไหมก็มาปลดสายจากตัว solar charger ตัวนี้นะฮะ ปลดออกก่อน แล้วค่อยวัดก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะ แต่ของผมเนี่ยก็คือว่าค่อนข้างชัวร์แล้วนะฮะ ครับทีนี้เราก็ถึงเวลารอคอยกันแล้วนะฮะ ในเรื่องของการทดสอบนะครับ อ่าณตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ผมได้ต่อไปแล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะฮะ จากสองลูกนี้นะสองร้อยแอมป์นะครับแล้วก็ โวลต์มิเตอร์ที่วัดกระแสได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้คือสามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ แต่จะยังไม่มีไฟจ่ายออกมาที่ที่ตัว ปลั๊กไฟตัวนี้นะฮะก็ เริ่มต้นจาก อินเวอร์เตอร์ก่อนเลยนะครับสาม สอง หนึ่งครับ ตอนนี้ soft start ทำงานนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาถึงสองร้อยยี่สิบสี่โวลต์ กระแสยังเป็นศูนย์วัตต์ยังเป็นศูนย์อยู่นะฮะ แล้วก็กระแส standby ตอนนี้ที่ดึงจากแบตไปได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ แรงดันตกลงมาเพราะว่าแบตมันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เดี๋ยวลองรอชาร์จในวันรุ่งขึ้น นะครับทีนี้ charger นะฮะ charger ตอนนี้เนี่ยสองร้อยยี่สิบมันจะยังไม่ออกมาเนื่องจาก เอส เอส อาร์ ตรงนี้มันยังไม่ได้ถูกสั่งการให้เปิดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเนี่ยผมเริ่มผมได้ดำเนินการไล่มา อ่า เช็คชัวร์แล้วนะครับเขาเรียกว่าเช็คจนชัวร์แล้วว่าถูกต้องแล้วนะครับ ผมจะลอง on แบต นะฮะเข้า charger ดูครับสาม สอง หนึ่งไป โอเคนะครับ สังเกตเห็นว่า เอส เอส อาร์ ทำงานแล้ว นะฮะ จ่ายโหลดออกไป นะครับ ทีนี้เนี่ย ตอนเนี้ย จริงๆแล้ว Sino Timer ต้องติดแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะไม่รู้ว่าเกิดจาก เอส เอส อาร์ หรือเปล่าที่มันมีปัญหาผมต้องปลดปลั๊กก่อนนะครับ อืม นะฮะพอปลดปลั๊กแล้วถึงจะติดเห็นไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะ on อ่า Sino Timer ต่อแล้วนะครับผมจะ on ไฟ มาที่ ปลั๊กตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ กลับไปดูที่ห้องเดี๋ยวผมจะไป run แอร์ เก้าพัน บี ที ยู ในห้องนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้คอมต่อแล้วนะครับแอร์เริ่มมีความเย็นออกมาแล้ว เอ่อมิเตอร์ตัวนี้ โหลดแอร์อย่างเดียวนะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ แอมป์เดี๋ยวเราไปดูที่ ไปดูที่หน้าตู้ ที่หน้าตู้สิหน้าเอ่อ หน้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ว่าเป็นยังไง นะฮะ กินเท่ากันนะครับ อยู่ที่ สามจุดสอง แอมป์ อันนี้คือ หน้าอินเวอร์เตอร์นะฮะ ชิโนไทเมอร์ เอ่อ ตัวเนี้ยกระแสเนี่ยมันจะ ต่ำ เหมือนกระแสจะแข็งกว่า กว่าพวกนี้นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยผมต้องตั้งให้มัน อ่อนลงมาเลยนะฮะ แล้วก็ กระแสที่ดึงจากแบตไปตอนนี้ อยู่ที่ สิบสี่ แอมป์ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้ามิเตอร์ตัวนี้นะฮะ ก่อนหน้านั้นผมใช้อยู่ประจำนะครับ มันไม่ใช่ สิบสี่ แอมป์หรอกครับ เพราะว่า หลังจากที่ผมได้ดำเนินการต่อแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเกิดการผิดพลาดจากอาชันตัวสีทองเหลืองทองเหลืองน่ะนะครับ ก็เลยผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมิเตอร์ใหม่ครับ อ่าครับ ทีนี้ก็ เป็นเช้าแล้วครับ อีกวันหนึ่งครับ ประมาณ เจ็ดโมงแล้วนะฮะ ก็ จะมีแดด ไม่มีแดดเนี่ย มันจะมีแสง แถมฝนตกด้วยนะครับ หน่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยว ฮะ เราจะมาลอง ออนเบรก โซล่าดูนะครับ ว่า เขาจะทำการชาร์จไหมนะฮะ ไป สาม สอง หนึ่ง ผมเช็คสายแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว เปิด โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ ชาร์จแล้วนะฮะ เริ่มชาร์จแล้ว ตอนนี้เนี่ย เอ่อ กระแสที่ได้นะครับ อยู่ที่ สอง แอมป์ เพราะ แสงไม่มีเลยนะฮะ แสงน้อยมากนะครับ แต่ดึงมาได้ สอง แอมป์นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ แรงดันอยู่ที่ เจ็ดสิบหนึ่ง เจ็ดสิบสาม โวลต์ อ่ะ อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหนึ่งจุดแปด วัตต์ นะฮะ ส่วน มิเตอร์ตัวนี้เนี่ย
A few moments later.
อ่ะ ทีนี้ เอาใหม่นะครับ ผมไปหา มิเตอร์ ที่เป็นมิเตอร์ อ่า ที่ใช้แบบเดียวกับหน้าตู้ปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้ เนี่ยคือแอมป์ที่ตรงนะครับ แอมป์ที่ที่ถูกต้องนะฮะ เพราะว่าที่ก่อนหน้านี้ผมใช้แล้วเคยเอากิฟแอมป์มาจับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ กระแส เอ ซี อยู่ที่ สาม แอมป์นะฮะ อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แปดสิบเจ็ด ตีแล้ว เจ็ดร้อย วัตต์นะฮะ แรงดันแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณนี้ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แผงก็ยังชาร์จอยู่นะ อันนี้คือเป็นการ test นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของกระแส อันนี้คือถูกต้องแล้ว อันนี้แน่นอนนะครับ ก็คือว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ โวลต์นะฮะ ไอ้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ แอมป์ ผมก็ลิ้นพันกันเลยลนลานนะฮะ ส่วนสองตัวเนี้ย เดี๋ยวผมต้องดูว่าไม่รู้ว่า R shunt ตัวนี้มัน มันมีปัญหาหรืออะไรหรือไม่นะฮะ แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นแบบ ดิจิตอลเหมือนกัน แต่เป็นดิจิตอลเป็นตัว เซเว่น segment นะฮะ ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กระแส ยี่สิบสี่ โวลต์ AC ที่ สาม แอมป์นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โดยรวมทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย เดี๋ยว ตอนเนี้ย ทาง ทางร้านนะฮะได้โทรมาแจ้งผมแล้วว่า น่าจะมาส่งสักช่วงประมาณอีกสองวันนะครับ และเดี๋ยวยังไงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะอัพ ชุดนี้ลงไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมจะมาประกอบ ให้ให้ทำคอนเทนต์ประกอบให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ดำเนินการจ่าย นะครับ ตอนนี้จ่ายโหลดอยู่นะฮะ charger ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ ตอนนี้จ่ายนี่จ่ายทั้งหลังนะครับ ตอนนี้มิเตอร์ไม่หมุนนะครับ มิเตอร์ไฟฟ้าไม่หมุน แต่ประเด็นคือตอนนี้ยังเปิดแอร์ไม่ได้นะฮะ เนื่องมาจากว่าแดดนะครับ วันนี้มันค่อนข้างที่จะ <laughs> ทดลองไม่ได้เลยฮะแดด แต่ถ้าเกิดเบื้องต้นแล้วนะครับ คือวันนี้ peak สุดจากที่ผมลองดูนะฮะ แดดเยอะจัดสุดเลยเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ประมาณ ชาร์จลงแบตนะครับ peak อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ แอมป์นะฮะสำหรับแผง ห้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ สองแผงนะครับ อนุกรมกันนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์นี่คือมีตู้เย็นนะฮะ ไฟ อยู่ประมาณ สามสี่ ดวงนะครับ พัดลมด้วยนะฮะ ส่วนทีวีนะครับ ทีวีปั๊มน้ำไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัวนั้นอยู่กัน หนึ่งจุดสอง เค ไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือการลดภาระให้กับตัวนี้ไปได้พอสมควรนะฮะ ก็ตอนนี้รันมาได้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ชั่วโมงแล้ว ใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดี เหลือแต่เรื่องแอร์อย่างเดียวที่ผมลองเปิดดูแล้วรันได้อยู่นะฮะ แต่ว่า วันนี้เนี่ยถ้ารันไปแล้วแบตน่าจะหมดนะครับ เพราะว่าแดดไม่มีเลยนะฮะ อันนี้ต้องเป็นเรื่องปกติของการใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับผม ก็ ทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้ง ตู้ charger นะครับอินเวอร์เตอร์แผง combiner ทั้งหมดนะฮะณตอนนี้ใน part นี้นะครับ ก็ระบบ สี่ เค ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ของระบบ โซลาร์เซลล์นะตอนนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ไปแล้วนะฮะ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่ เค ก็เรียบร้อยลงแล้วนะครับ ทีนี้เหลือ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ สี่สิบแปด โวลต์ที่เป็นตัวใหญ่เลย ผมกล่าวไว้ว่าจะเป็น หก เค นะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูงบประมาณกันอีกทีนะฮะ ว่าจะได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าแผงแน่นอนฮะ ต้องมี แปดถึงสิบ แผงขึ้นไป โดยประมาณครับ ยังเป็นแผงแผงขนาด ห้าร้อยสี่ ห้าร้อย ขึ้นนะ ห้าร้อย วัตต์ขึ้น ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ประกอบให้ดูอีกที แล้วก็จะมาติดตั้งใช้งานจริง แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อ่า นาสี Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ อ่า ใน Street DIY นะครับ อ่า นำแดดนะครับ นำแดดมาทำไฟฟ้าเนี่ย part นี้ ห้าที่หกหรือยังไงเนี่ยต้องไปลองดู part ก่อนนั้นนะครับ เพราะว่า ผมทำใช้คำว่าเป็นไตรภาคเลยดีกว่านะครับ ในการที่จะนำแดดทำไฟฟ้าสำหรับ การใช้งานในบ้านผมเองเนี่ยนะครับ ใครดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ คือเรา เรามาลองทำเองเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ ต้องมีความรู้นะ มีความรู้แล้วก็มี พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้า ซึ่งผมจบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไฟฟ้ากำลังมาฮะ ก็เลยพอจะมีความรู้อยู่บ้างครับ เอ่อ นาสตรีทหาทำมันไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตอนหน้า เราจะมาทำอะไรกันอีกนะฮะ อาจจะเป็นแบตเตอรี่ของชุดนี้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ